เราจะพาไปดูเมล็ดกุหลาบกันนะครับ ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะเดี๋ยวให้พี่กิฟเล่าให้ฟังรายละเอียดลึกๆเนี่ย
โอ้ยพี่กิ๊บอะไร
พี่กิฟโวยวายแล้วเดี๋ยวพี่ไปฟังพี่กิฟกันดีกว่า
ไอ้เมล็ดแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นแบบใต้ฐานอะของดอกอะถ้าที่บ้านทุกคนมีก็ลองไปสังเกตที่ก้นมันอะมันจะไม่กลมแบบนี้ มันจะแบบเป็นแค่เหมือนกับเล็กๆ อยู่ใต้ดอกมันใช่ปะแต่พอกลีบดอกมันร่วงแล้วอะเกสรมันแห้งไปแล้วอะเราปล่อยทิ้งไว้ถ้าเราไม่ได้ตัดออกอะบางทีมันอาจจะติดเป็นฝักได้ แต่ส่วนมากถ้าติดเป็นฝักมันจะเริ่มเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆเลย
ว้าว
คือบางตัวอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่บางตัวก็ไม่เปลี่ยนแล้วแต่สายพันธุ์ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเมล็ดข้างในมันพร้อมที่จะเอาไปเพาะหรือเปล่า ก็ต้องมาแกะดูข้างในอีกทีนึง
สายพันธุ์ที่เห็นบ่อยๆนะครับโลคูซ่าโลบา
อ่าที่เราเคยได้มาแต่ว่าเพาะในเมืองไทยอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ ที่เคยเจอเขาทำอ่ะเขาต้องทำในแลบเพราะมันต้องควบคุมเรื่องของ
ควบคุมอุณหภูมิ
อุณหภูมิ พอเราแบบเพาะกันเล่นๆอ่ะ ก็อาจจะได้แต่ติดหรือไม่ติดอีกเรื่องหนึ่งนะ
เรื่องหนึ่งใช่เพราะว่ามันต้องใช้เรื่องของความสะอาด
ใช่ใช่ มันไม่ใช่แค่ความสะอาดแต่มันเป็นเรื่องของแบบอุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆ เหมือนกับในเมืองไทยอ่ะเราแบบติดตาเนี่ยมันก็คือเป็นการฝากกับไอ้ต้นที่มันแข็งแรงใช่ไหมแต่ว่าไอ้การที่จะเพาะด้วยเมล็ดเนี่ยด้วยความที่อากาศเขาได้ไง
เขาจะแกะออกมาเลย ลองลองแกะออกมาดูหน่อยนี่เห็นไหมว่าแกนกลางตรงนี้แหละครับที่เขาเอาไปบีดกัน
เข้าไปอึ แต่นี่คือน่าจะเป็นเมล็ดที่ยังไม่สุกนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องเอาไปตากแห้งหรืออะไรก่อน
ใช่ต้องไปตากแห้งถูกต้องใช่
ใช่ไหมเนี่ยเห็นปะเห็นเมล็ดไหมเมล็ดนี้แหละที่เขาแกะกันออกมาเห็นปะโอ้โหนี่เราได้เห็นเมล็ดกุหลาบเลยนะ
ของบ้านเราอ่ะใช้การติดตานะ
พอติดออกมามันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นพันธุ์นั้นๆเสมอนะบางทีมันย้อนกลับไปเป็นรุ่นพ่อมันรุ่นแม่มันอย่างเงี้ย
อืม
ไปบรีดอีกทีนึงตอนที่มันโตแล้วอะแล้วแบบคอสสายพันธุ์ไปมาจนสายพันธุ์นิ่งแล้วถึงจะออกมาเป็นสายพันธุ์ที่เราได้ปลูกกันอยู่ทุกวันนี้นะคะจะมีขั้นตอน
ก็มีขั้นตอน
ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะไปสังเกตของบ้านตัวเองกันนะว่าถ้าเกิดไอ้ฝักแบบเนี้ยลองเอาไปเพาะเล่นๆดูก็ได้ก็ลักษณะการเพาะก็ใส่กับสำลีให้กับการเพาะถั่วงอกก็ได้เนาะคือมันจะสะอาดปิดไว้ก็เอาไปเข้าตู้เย็นเนาะ
สำลีถังแก้ว ใช่ของผสม ฝา ใช่ครับ
ในอุณหภูมิประมาณ
ปกติเลยอุณหภูมิประมาณตู้เย็นนี่แหละทำได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ปิดฝาตายไปเลยประมาณหนึ่งถึงสามเดือนละกันประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็รอให้ รากมันออกเนาะให้รากมันออก
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าอัตราการรอดมันต่ำอะค่ะ
ครับ
ต้องลองดูนะคะค่ะ